ตอนนี้เราเจอคนญี่ปุ่นนะครับ ชื่อญี่ปุ่นนะ เลเวลสิบเก้า เขาน่าจะเล่นมาเยอะพอสมควรนะครับ โอเค เรา เราได้เล่นก่อนนะครับ อ่า ผมว่าเราจะมาทรงเดิมแล้วทุกคน เรามีมอเทสมาจริงแต่ร่างแรกที่จะมารับ Energy ไม่มาทุกคน เราเจอธาตุน้ำ โอ้โห เห็นสนมมา เห็นสนมมานี่รู้เลยทุกคน สนมมาเราเตรียมตัวเจ็บเลย โอ้โห อย่างที่คิดไว้ทุกคน อันนี้คือผมคิดไว้แล้วว่าเราจะไม่มีตัวมารับ เซิร์ฟผม เซิร์ฟแปดสิบแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวผมไปเล่นเซิร์ฟแปดสิบด้วยนะครับ คุณชุบลี คุณชุบลีสร้างตัวเล่นก่อนเลย เดี๋ยวผม stream ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปปั้นตัวไปเล่นด้วยนะครับ เจอ deck เจอ deck ของลาพาสทุกคน ลาพาสธาตุน้ำเราแพ้ทางธาตุน้ำเขานะครับ โอ้โปเกบอลมาพอดี <laughs> โปเกบอลข้อดีของโปเกบอลทุกคนมันจะดึงการ์ดที่เป็น basic ที่อยู่ใน deck ของเรามาให้เราใบหนึ่งแล้วมันก็ดึง ดึงตัวนี้มาให้เรานะครับ Charmander นะ ดีที่มันดึง Charmander มาให้เราทุกคน แล้วก็เราลง Energy ไปหนึ่งนะครับ เอ่อซาบิน่า อ่ะ เรา Inferno Dance เพื่อที่จะเอา Energy ให้ Charmander แล้วก็รอร่างสองมานะครับ ถ้าร่าง ถ้าร่างสองมา โอ้โห ทุกคน โอ้โห โอ้โห ทุกคน โอ้โห ทอยยังไงให้ได้ ให้ไม่ออกหัวสักอันทุกคน อันนี้เราโดนตีแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังลง Energy ให้ลาพาสนะครับ เพื่อให้ลาพาสมาตีเรานะ ของเราก็รอร่างสองทุกคนร่างสองไม่มาคือเราแย่นะทุกคน โอ้โห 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 ทุกคน <laughs> เราทอยเหรียญทั้งหมดหกครั้งนะทุกคน ไม่ออกหัวสักครั้ง ทุกคนคิดดูดวงเรา เกินไป นอกจากเรา นอกจากเราจะแพ้ธาตุเขาทุกคน เราแพ้ธาตุ ธาตุน้ำกับธาตุ ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะ เรายังทอยแล้วไม่ออกหัวทุกคนคิดดูว่าดวงเราจะทำด้วยอะไรทุกคน ใช่ใช่คุณมิกกี้ขำเลยดำปีหกเหรียญ <laughs> มีสายแนะนำไหมสายแนะนำเกมอะไรครับคุณชุบลีเกม โยกังผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ เอ่อปกติผมจะเล่นดาบนะที่ผมเคยเล่นนะครับตั้งแต่ตอน เล่นมารอบที่แล้วนะ เอ้ยผมขอเถอะ โอ้โห โอ้โหทุกคนผมกุมขมับเลย ทอยยังไงให้ออกดำเก้าครั้ง โอ้โหทุกคน โอ้โห จิตใจ ใจคอ ใจคอของคุณทำด้วยอะไรทุกคน หลับโดนหลับอีกทุกคน ใจคอเราทำด้วยอะไรทุกคน เดี๋ยวต้องดึงตัวนี้กลับมานะครับ เอ้า retreat ไม่ได้อีก ตายแล้วโดนหลับอยู่ทุกคน retreat ไม่ได้ เราใส่ potion ให้เขาไปก่อนถ้างั้นกลัวเขาตายนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะครับทุกคน X Speed ใส่ไปแล้ว retreat ไม่ได้ทุกคนแย่เลย แล้วเรา Inferno Dance ไม่ได้ <laughs> โอ้แต่แย่จริงคุณมิกกี้ <laughs> ดวงเราแย่นะครับ ทอยไม่โดนแล้วโดนเขาหลับอีกทุกคน คุณมิกกี้เดี๋ยวคุณมิกกี้มาเล่นด้วยกันมาลองประลองกันหน่อยหนึ่งหนึ่ง อันนี้คุณชนะผมไปเถอะคุณ คุณชื่อภาษาญี่ปุ่น คุณชนะผมไปเถอะผมยอมแล้ว ผมยอมคุณแล้ว โอ้โหทุกคน ดีนะมีตัว มอเทสมารับ damage ให้อีกครั้งหนึ่งไม่งั้นเราต้องเอาตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ต้องส่งให้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะ เรามีโอกาสได้สู้ ถ้าร่างสองมาโอเคร่างสองมาพร้อมกับร่างสามทุกคน อันนี้คือเป็นโอกาสที่เราจะได้สวนกลับทุกคนมีโอกาสแค่ ถ้าเราไม่ตายก่อนนะทุกคน เราจะได้สวนกลับอยู่ เกลือจริงคุณมิกกี้ เกลือจริง เฮ้ย ผมขอสักทีเลยโห คุณมิกกี้ <laughs> โอ้โห ทุกคน <laughs> คุณมิกกี้ สิบสองเหรียญ สิบสองเหรียญนะครับ ออกดำ สิบสองเหรียญ โอ้โห เป็นไปได้ทุกคน <laughs> โอ้โห เป็นไปได้ทุกคน ไม่อยากขยับเลย <laughs> ทุกคนผมทอย ทอยเหรียญไปสี่ครั้งนะครับ ที่เราทอยไปสี่ครั้งเนี่ย ทุกครั้งมันจะ มันจะมีโอกาสได้หัวกับ ก้อยนะ เรียกหัวก้อยแล้วกันนะครับ แดงกับดำนะ เราออกดำสิบสองครั้ง คิดดู แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้เขาได้